มือด,ดังดังให้กับความแข็งแกร่งของพี่แอนทองประสมและพระเอกเจมจิรายุที่เพิ่งแท็กทีมไปผ่านภูมาราธอนแรกในชีวิตมาด้วยกันที่ประเทศญี่ปุ่นสุดยอดไปเลยค่ะอย่างนี้ต้องฉลองด้วยแฟชั่นเซ็ตสวยๆของพี่แอนและ2พระเอกเพื่อนสีหมานณเดชบนปฏิทินช่อง3แล้วล่ะค่ะ เดือนพฤศจิกายนช่อง3ชวนรับลมหนาวกับ3พระนางซุปตาแบลลี่นะเด็กหมากปรีนและตัวแม่ตัวมามพี่แอนทองประสมมารวมตัวแบบหน้าค้นหาในทีม business happiness and friendship ส่งความสุขสร้างมิตรภาพดีๆกับเสื้อผ้าหน้าผมนำแฟชั่นโดดเด่นสวยหล่อโดนใจสุดๆนะเด็กเปิดอกสวมเสือกก้อกางเกงแบรนด์ดังโชว์กล้ามอกกล้ามแขนลับกล้ามหมากสวมสูทลายทางแต่ข้างในแอบเซ็กซี่เสื้อซีทูสีขาวอบอุ่นพี่แอนสวมเดรสลายดอกสีโมจชมพูแดงเปรี้ยวได้ใจถ่ายรูปกุ๊ปช็อตแบบแปกแนวไม่เหมือนใคร นอนขวางบนตักสองหนุ่มจิกตาให้หลงไหลเหมือนต้องมนแฟนๆดาวโหลดปฏิทินช่องสาได้ทางแอป3า plus และมาพบพระนางสุตาในงานแจกลายเซ็นปฏิทินช่อง3าวันพุทธที่29ถึง1ธันวาคมที่อาคารมารีนอวันที่2ธันวาคมที่บ e ิ๊กซีเอกตาพระราม4และสุดท้ายวันที่3ธันวาคมที่บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์สาขาอ้อมใหญ่ค่ะตวดลายเยอะนิดน,นิดนึงสำหรับพวกเราอยู่ในทีมเดียวกันค่ะใจสั่นมากเลยนะคนนึงก็กล้ามใหญ่คนนึงก็แบบว่าขายของค่ะเพราะว่าเด็กช่องเขาแบบว่าคุณลิตี้มากแล้ว พี่แอนแบบมีโอกาสได้ยกแข้งยกขาใส่พวกเราด้วยจะได้เห็นพี่แอนแบบว่าสับยับเซ็กซี่ด้วยครับผมครับพีใจได้มาทํางานอยู่ในเฟรมเดียวกันเนาะน่าสนใจครับผมปีนี้ก็น่าสนใจสีสันสดใสครับภาพก็จริงๆถ้าแคสเป็นละครอะเรา3มคนเล่นด้วยกันมันก็น่าดูมากนะ คิดเองเออเองก็คือถ้าผู้จัดท่านไหนสนใจเราสามคนเล่นด้วยกันก็ยินดีแต่ไม่เอาบทแม่นะคะสุดมมีอะไรมิสทรีข้างในเย้ายวนกับผมนะอันนี้หมายถึงตัวเองเหรอไม่ไม่หมายถึงว่าพวกเราสามคนเย้ายวนจริงๆที่ดูรูปเมื่อกี้ก็ดูดึงดูดนะพวกเราสามคนก็แบบเออก็อย่างที่บอกมันน่าสนใจตรงที่เราไม่เคยมายุร่วมเฟรมเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะลองดูลองดูครับ